ต้มปลาคังครับพี่น้อง มากินนำกันครับ มันต้องออกรสชาติเปรี้ยวๆนำเลยครับ ใส่ใบผักติ้ว ต้มแบบบ้านๆครับ รสชาติของจัดเนี่ย ปลานี่มันมีมันหลายครับ ผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวมากินนำกันครับ นี่ครับ นี่ครับผักติ้ว ผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวครับ มากินนำกันครับ นี่ครับ เนื้อเด้งๆเลยครับ ต้มปลาคัง ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ